สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะคะ อยู่กับ หมอหนิง Tarot Channel นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศี เมษนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันว่าความรักของชาวลัคนาราศีเมษจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง เป็นการดูโดยรวมนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ โอ้ ใบแรกของคุณ The Lover ค่ะ ความรักคู่แท้คู่โซเมต หรือเป็นความรักที่ตกหลุมรักกันอีกครั้ง คุณอาจจะไปตกหลุมรัก ชาวลัคนาราศีตุลก็ได้นะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ มีความยุติธรรมในเรื่องของความรัก ความชัดเจน Seven of Cup Seven of Cup มีอะไรหลายๆอย่างที่อยากทำร่วมกัน อยาก มีอนาคตร่วมกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กถือไม้เท้า Eight of Wands Two of Cups โอ้ คู่แท้คู่โซเมตขึ้นมาแล้ว Five of Swords อ่า คิงถือดาบ โอ้ หนึ่งถ้วยค่ะ High Priestess ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของ คุณไพ่ Major Arcana ขึ้นมาก็คือ The Justice The Lover High Priestess อืม มันเป็นอะไรที่ <laughs> ไพ่ ความยุติธรรม อะไรที่มันไม่ยุติธรรมก่อนหน้านี้คุณจะได้รับความยุติธรรม แล้วก็ อืม คุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ มันเป็นอะไรที่แบบ จะมีคนเข้ามาตกหลุมรักคุณ หรือคุณอาจจะไปตกหลุมรักใครบางคน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของ คนที่มีคู่ก่อนนะคะ อันนี้อยากออก Nine of Swords Five of Wands The Magician The เอ่อ The Wheel of Fortune แล้วก็ Ten of Swords ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ คุณน่าจะดีลกับคนที่ มี มีความยุติธรรมในเรื่องของความรัก เขาอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีตุล แล้วก็เป็นคนที่ ติดขัดในเรื่องของความรักความชัดเจน คุณจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันดึงดูดคุณและเขาอะให้มารักกัน แล้วก็เป็นอะไรที่ช่วงนี้คุณอาจจะสวีทกันมากขึ้นก็ได้ค่ะ คู่ของคุณหรือตัวคุณ คุณรู้สึกว่าคุณหลุดพ้นความ toxic อะไรที่มันเหนื่อยหน่าย อะไรที่มันแบบ คือ toxic ทั้งหลายเหมือนมันจบไปแล้ว เดือนนี้คุณจะมีความสุขกันมากขึ้น ชาวลัคนาราศีเอ่อเมษ คุณอาจจะ พากันไปเดินทางท่องเที่ยว มีการได้ให้ความยุติธรรมในเรื่องของความรักกันมากขึ้น อาจจะตามใจกันมากขึ้น ความที่มีอีโก้ของเขาอาจจะลดลง อะไรที่มันเป็นแบบในเรื่องของสิ่งที่อยากทำด้วยกันน่ะ เหมือน เหมือนคุณอยากทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกัน อยากวางอนาคต อยากสร้าง อยากมีเงินมีทอง อยากมีบ้านมีรถอะไรเงี้ย เหมือนคุณวางแผน วางแผนการใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็ รักกันแบบไปในทิศทางเดียวกัน เหมือนคุณมีอะไรคุณก็แก้ไขปัญหาด้วยกัน พูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็จบทุกปัญหา ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตาม โชคชะตา เหมือนโชคชะตาความรักของคุณมัน มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีอะไรที่มันแบบ toxic แล้วก็เป็นอะไรที่มันแบบไม่ลงตัวกันหนักมาก ทะเลาะกันหนักมาก แต่ตอนนี้เหมือนคุณพูดคุยกันแก้ปัญหาไปด้วยกัน แล้วก็ เป็นความรักที่เสถียรขึ้นนิ่งขึ้น แล้วก็ให้ความรักกันมากขึ้น มีความชัดเจน มีความเท่าเทียม แล้วก็ อืม <laughs> เหมือนกับว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนของการตกหลุมรักกัน มีเสน่ห์ซึ่งกันและกันมากขึ้น ให้ความรักเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นนะคะ ทำอะไรแบบ อ่า มันเป็นเหมือนแบบคุณ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ฉันขาดเขาไม่ได้ เขาขาดคุณไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะเหมือนมีอะไรไปกระตุ้นคุณทั้งคู่ที่หันกลับมารักกันมากขึ้นนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบคู่แท้คู่โซเมตอะค่ะ สองถ้วยก็คือคู่แท้คู่โซเมต มันเป็นความยุติธรรมในเรื่องของความรักแล้ว อืม คุณและเขาไป ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็เติบโตมากๆในเรื่องของความรัก อาจจะมีแผนการ การมีบุตรก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนโสดบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสด Five of Cups Nine of Cups Five of Pentacles Queen of Cup Four of Wands ความรักของคนโสด อืม คุณจะได้เจอกับคนที่คุณ ตกหลุมรัก คนที่คุณชอบ คนที่คุณถูกใจ แล้วว่า แล้วก็คุณจะมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ อะไรที่มันเคย toxic เอ่อ อะไรที่มันเคยแบบว่า เคยดูถูกคุณในเรื่องของความรัก อาจจะมีคนมาบอกว่าคุณอาจจะไม่มีความรักหรอก คุณ เอ่อ เอ่อ แต่งตัวไม่เป็น หน้าตาไม่ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย จะมีคนคอยนินทาว่าร้ายคุณ แล้วก็ตัดแข้งตัดขาในเรื่องของความรักคุณ แต่ว่าณปัจจุบันคือคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่สวยขึ้น ดูผิดหูผิดตา มีคนเข้ามาตกหลุมรักคุณ เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีตุล เป็นคนลัคนา ราศีพิจิก แล้วก็เป็นคนที่ เขาอดทนในเรื่องของ ชีวิตของเขามาเยอะค่ะ หรือเขาอาจจะผ่านในเรื่องราวความรักที่มัน toxic มาเยอะ เขาเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง เป็นคนที่ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกให้ความชัดเจนในเรื่องความรักกับคุณ เขาอาจจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอ เขาพร้อมที่จะทำความฝันแล้วก็พร้อมที่จะ รักคุณแบบเท่าเทียม แล้วก็เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ อืม คุณได้ คุณจะได้เจอกับความรักที่เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ หนึ่งถ้วย ความรักหนึ่งเดียว เป็นความรักที่เขาอาจจะรอเหมือนกันค่ะ รอคนคนนี้ เขารู้สึกได้ว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขา เอ่อ คุณก็จะเหมือนกันค่ะ จะมีความรู้สึกนี้กับเขาเหมือนกัน สองถ้วยอะค่ะ คู่แท้คู่โซเมต ความหวังของคุณ ความปรารถนา ความฝันของคุณเหมือนกับมันเป็นจริง สิ่งที่คุณคิดคุณมุ่งหวังไว้อะ เหมือนกับว่าเขาคนนี้แหละมันตรงตามเป้าที่คุณตั้งไว้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มัน มันตรง มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกดีอะค่ะ เหมือนกับได้รับของขวัญ ได้รับพรอะไรแบบนี้เลย แล้วมันก็จะเป็น เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ในเรื่องของชีวิตคู่มีการตกลง เอ่อ อยู่ด้วยกันบางคนบางท่าน หรืออาจจะแบบว่า สร้างความมั่นคงในเรื่องของความรัก ของคุณเลยก็ได้ บางคนบางท่านอาจจะแต่งงานเลยก็ได้นะคะ อืม เป็นความรักที่ดีมากๆ ความรักของคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอความรักในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีเมษ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วคุณจะได้เจอกับคนราศีอะไรเพิ่มคะ จากตรงนี้ก็คือราศีเมษ อ่า ขอโทษ ราศีตุล ราศีมิถุน แล้วก็ราศีมังกร ราศีตุลด้วยกันก็ได้ อ้าวไม่ใช่ ราศีตุลขึ้นมาสองอัน ราศีกรกฎค่ะ ราศีอควาเรียส ราศีกุม คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำด้วย ค่ะ แล้วเป็นผู้ที่เกิดวันอะไรคะ เป็นคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เป็นคนที่เกิดวันอังคาร เป็นคนที่เกิดวันเสาร์ หรือเป็นคนที่เกิดวันพุธก็ได้ค่ะ อืม เป็นคนที่ถูกใจคนเลยแหละ คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ ค่ะ คนโสด ความรักของคุณดีค่ะ เดือนนี้ แต่เรามาดูความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ที่ไม่ชัดเจน เอ่อ มันมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งก่อนหน้านี้ คุณน่าจะ มุ่งกับการทำงานมากจนรู้สึกว่า เอ่อ ความรักของคุณเหมือนคุณมันมีอะไรต้องทะเลาะกันบ่อยอะค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ อืม มันต้องเคลียร์กันตลอดเลยอะ แต่คุณณปัจจุบันน่าจะเคลียร์กันลงตัว แล้วหรือบางคนบางท่านอาจจะ มีการ เซ็นสัญญาในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของการทำเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน แล้วก็ให้ความรักที่มั่นคงต่อกันมากขึ้น มีการตกหลุมรักกัน ใหม่ หรือคุณจะมีเสน่ห์กับคู่ของคุณมากช่วงนี้ เป็นอะไรที่เป็นความรักที่มันเสถียร เป็นความรักที่ชัดเจน เป็นความรักที่หนักแน่นมากๆ แล้วก็เขาพร้อมให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ เขาจบทุกปัญหาในเรื่องของตัวเขาเอง แล้วก็ พยายามรักคุณแบบว่าเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะ Ace of Cup หนึ่งถ้วยมาถึงสองสำรับเลย เหมือนเขาตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างใน ในตัวของเขาเองว่าคุณคือเนื้อคู่คู่แท้คู่โซเมตของเขา เพราะมันอยู่ในตำแหน่งบ้าน ก็คือมันมีความสุขเมื่ออยู่กับคุณ รู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำกับคุณน่ะ มันเป็นความฝันที่เขาอาจจะเคยฝันไว้ว่าทำแบบนี้แล้วมัน แล้ว แล้วอยากทำแบบนี้ แล้วมันทำกับคุณแล้วมัน มันเป็นอะไรที่มันเติบโตขึ้นในเรื่องของความรักอะค่ะ Three of Pentacles มันมีการอาจจะมีความ commitment ร่วมกัน อาจจะทำสัญญาบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะบางคนบางท่านอาจจะมีการจดทะเบียนก็ได้ค่ะ อาจจะมีการแบบว่า รักกันแบบเปิดเผยขึ้น ประกาศให้โลกรู้ว่า คบกับคนนี้หรือเป็นอะไรที่แบบคุณให้ให้เกียรติเขามากขึ้น มันมีความรักที่มันเติมเต็มกันกันมากขึ้น มีการพูดคุยกันมากขึ้น ให้ความรักความสำคัญกันมากขึ้น เป็นอะไรที่ลงตัวขึ้นมากๆค่ะ ความรักของคุณ อืม มันมีอะไรที่คุณแบบว่าก่อนหน้านี้อาจจะแบบทำแต่งานไม่เคยพูดอะไรที่มันอยู่ในใจของกันและกัน แล้วเป็นอะไรที่แบบมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหามันมี ความขัดแย้งเข้ามา เหมือนตอนนี้เขาให้ความยุติธรรมมันมีอะไรตื่นรู้ในเรื่องของ จิตวิญญาณในเรื่องของความรักอะค่ะ เหมือนเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างไปกระตุ้น ให้เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้แล้วอยู่กับคุณแล้วมันมีความรู้สึกว่า มันมีความผูกพันความรักเป็นความอบอุ่นเป็นความแบบว่ารักกันแบบเติมเต็มให้กันและกัน อยากทำอะไรร่วมกันน่ะ อืมในใจของคุณก็คือ มันมีเขาอยู่ในใจอะค่ะ เนี่ยไพ่ขึ้นสองใบเลย Queen เอ่อ King of Swords เขาคนนี้แหละที่มาเยียวยา healing จิตใจคุณแล้วก็ เป็นอะไรที่มัน คุณคุณทิ้งความรู้สึกรู้สึกเนี้ยไม่ได้ อืมเหมือนต้องมีเขาอ่ะ เขาคนนี้น่าจะผ่านในเรื่องราวความรักมาเหมือนกันเพราะว่า อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออาจจะเป็นคนที่ผ่านความรักมาในเรื่องของความรักความ toxic อ่าแบบนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่บางครั้งก็เย็นชาเหมือนกันนะคะกับความรู้สึกต่อคุณแต่เขาพยายามค่ะพยายามทำทุกอย่าง ให้ให้มันลงตัวให้มันรู้สึกว่าไปกันได้แล้วก็ เอ่อให้ความรักกับคุณมากขึ้น ค่ะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะชาวลัคนาราศีเมษความรักของคุณ Rebel ยืนหยัดด้วยขาของคุณเอง Realist ประเมินใหม่ Time เวลาที่เหลืออยู่ Kindness ความเมตตากรุณา เหมือน คุณทั้งคู่ตื่นรู้ในความรู้สึกซึ่งกันและกันแล้วก็ กลับมา ให้การ คุยกันหรือประเมินความรักความสัมพันธ์ของคุณใหม่ เหมือนคุณยืนหยัดด้วยตัวของคุณเองว่า เราเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้เราควรปรับความเข้าใจกันยังไง เวลาที่เราใช้ด้วยกันไปในเรื่องของความรักเป็นยังไงเราจะอยู่ด้วยกันแบบไหน เราจะแก้ปัญหาด้วยกันไปยังไงอะไรแบบนี้เหมือนคุณรู้อะค่ะ เหมือนคุณเขาเขาปรับปรับความเข้าใจกันมาพูดคุยกันแล้วก็พยายามให้ความรักมันไปในทิศทางเดียวกัน Kindness ให้ความเมตตากรุณากันมากขึ้นนะคะเหมือนกับ คู่ของคุณอาจจะตื่นรู้ว่าความสุขมันมัน ต้องเป็นยังไง คุณจะต้องทำตัวกันยังไงอะไรแบบนี้ เหมือนบางครั้ง คุณอยากจะกลับไปตกหลุมรักกันอีกครั้งหรือมันมีบางสิ่งบางอย่างเข้าไปกระตุ้นความรู้สึกของคุณทั้งคู่ให้กลับมารักกันมากกว่าเดิมแล้วก็ให้ความรักความเต็มอิ่มในเรื่องของความรักกันมากขึ้น ให้ความรักมันเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ความรักไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นอืม เหมือนเดือนนี้มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์แล้วก็ อะไรที่คุณคิดว่า ไม่สมควรที่จะ เปิดเผยในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองคุณก็จะเก็บมันไว้ พยายามทำตัวเองให้แบบเย็นลงแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ทำให้มันเสถียรมากขึ้น ค่ะก็ประมาณนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะชัดเจนแล้วก็มีความสุขมากขึ้นคุณจะกลับเข้ามาตกหลุมรักกันมากขึ้นให้ความรักซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง หมอหนิงTarot ด้วยนะคะ คลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้หนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ